สวัสดีค่ะทุกคนนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยถึงกับติดใจในความชิลของคุณป้าคนนี้ เธอมาเห็นตอนคุณป้ากำลังขายของอยู่แต่ดันหลับซะงั้น เธอก็เลยแอบถ่ายรูปคุณป้าไปพร้อมเขียนแคปชั่นว่า นี่คือความชิลแบบคนไทย เป็นความชิลที่ฝังอยู่ในกระดูก ฉันเจอคุณป้าแม่ค้าตัวเล็กๆคนนี้ขายของอยู่ริมถนนในกรุงเทพ น่ารักมากเลย อดใจไม่ไหวก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้ รู้สึกได้เลยว่าความชิลของคนไทยมันอยู่ในสายเลือดจริงๆ ฉันใช้เวลาอยู่ที่นี่1สัปดาห์ ชิลสุดๆเลย อีกคนหนึ่งเขาก็แอบถ่ายความชิลในอิริยาบถต่างๆของคนไทยที่เขาเจอเอาไว้ เขาบอกว่าความรู้สึกผ่อนคลายแบบไทยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ยากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน อายุเท่าไหร่ หรือว่าสถานะใด ทุกคนก็ดูชิลไปหมดเลย ฉันอยู่ประเทศไทยมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยเรียนรู้วิธีทำให้ได้แบบนี้ ด้วยอีกคนหนึ่งเธอก็น่าจะอยู่ประเทศไทยมานานแล้วนะคะ เธอเล่าให้ฟังว่าหลังจากแผ่นดินไหวคนไทยก็ยังชิลเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย วันนี้เป็นวันที่2หลังจากเกิดแผ่นดินไหว เพื่อนๆหลายคนคงจะคิดว่าประเทศไทยคงจะวุ่นวายโกลาหลกันไปแล้วใช่ไหม แต่ความจริงคือทุกคนก็ยังใช้ชีวิตกันเหมือนเดิม อยากกินก็กิน อยากดื่มก็ดื่ม ตัวฉันกับเพื่อนยังไม่กล้ากลับเข้าไปอยู่ในคอนโด เพราะกำแพงห้องมันแตกร้าวไปหมดแล้ว ก็เลยพากันไปหาที่พักย่านชานเมืองเชียงใหม่ อยู่ที่โฮมสเตย์กันแบบชิลๆสัก 2-3 วัน บรรยากาศรอบๆ มีฟาร์ม คาเฟ่ มีร้านกาแฟน่ารักน่ารัก คนไทยก็ยังคงเล่นน้ำในลำธารเป็นปกติ นั่งจิบเบียร์กันสบายๆ ร้านอาหาร ร้านค้า หรือเซเว่นก็เปิดตามปกติเลย รู้สึกเหมือนไม่ได้อพยพหนีภัยอะแต่เหมือนมาเที่ยวพักผ่อนกันซะมากกว่า แต่ละคนดูเหมือนจะแปลกใจในความชิลของคนไทยกันน่าดูเลยนะคะเนี่ย ถึงขนาดแอบถ่ายลงโซเชียลกันเลยทีเดียว แถมคนที่มาคอมเมนต์ก็ยังมาเล่าเหตุการณ์เสริมเข้าไปอีก เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์กันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็เล่าว่าพวกเขาชิลกันจริงๆนะ ตรงฟุตบาทหน้าเซเว่นน่ะมีคนนั่งอยู่เยอะมาก บางคนก็นั่งอยู่ตรงบันได บางคนก็ยืนพิงกำแพง ใส่เสื้อผ้าเก่าๆผมยุ่งๆมองเพลินเหมือนคนไร้บ้านเลย บางคนถึงขนาดถอดรองเท้านั่งเท้าเปล่าอยู่ตรงนั้นเลยด้วยซ้ำ ตอนแรกฉันก็คิดในใจว่า โอ้โหทำไมแถวนี้คนเร่ร่อนเยอะจัง แต่พอแอบมองดูดีๆเท่านั้นแหละ อ้าว พวกเขาแค่นั่งจิบเบียร์คุยกันชิลๆอยู่ น้ำตาจะไหล แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ฉันคิดว่าคนที่ชิลที่สุดหน้าเซเว่นประเทศไทยอ่ะคงหนีไม่พ้นหมากับแมว ที่นอนตีพุงตากแอร์กันอยู่ใช่ไหม คนต่อไปนะคะ ประเทศไทยอ่ะดีจริงๆนะ สนุกสบาย อยากใส่อะไรก็ใส่ ไม่มีใครมานั่งชี้นิ้วมานั่งมองแปลกๆด้วย ฉันไปอยู่มา1สัปดาห์แล้ว บอกได้เลยว่านอกจากอากาศที่ร้อนเกินไปแล้ว นอกนั้นก็ดีหมดเลย แล้วคนไทยก็สุภาพมากด้วย ยิ้มง่าย เจอใครก็พยักหน้าให้นิดๆ ยิ้มหน่อยๆ น่ารักมาก แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ฉันกดไลค์คอมเมนต์นี้รัวๆเลย ประสบการณ์ดีมาก ถ้าเป็นในจีนแค่ใส่กางเกงขาสั้นธรรมดาธรรมดาก็โดนจ้องแล้ว อีกคนก็บอกว่า ฉันก็เคยไปช่วงหน้าร้อน ใส่เสื้อคลุมซีทรูเดินอยู่ข้างนอกก็ไม่เห็นมีใครจ้องเลย แต่พอเข้าไปห้องแอร์ก็เปิดแอร์กันหนาวมาก จนต้องหาเสื้อกันหนาวมาใส่ทับอะ คนต่อไปเล่าว่าเมื่อปลายเดือนกันยายนฉันกับสามีไปเที่ยวประเทศไทยกันเป็นครั้งแรก เป็นประเทศที่มีดัชนีความสุขสูงมากเลย แถมยังผ่อนคลายมากด้วย จังหวะชีวิตดำเนินไปค่อนข้างช้า แตกต่างจากที่จีนมากจริงๆ มีร้านค้าไม่มากเท่าไหร่หรอกที่จะเปิดให้บริการหลัง3 ทุ่ม คุณจะไม่ค่อยเห็นพนักงานออฟฟิศเร่งรีบไปทำงานกันมากนัก ค่าครองชีพก็ค่อนข้างต่ำ ฉันซื้อเนื้อทุเรียนพูใหญ่ๆ2พูจากร้านข้างทางริมถนน ราคาแค่ 20 หยวนหรือว่า 100 บาทเอง ฉันตกใจมาก เวลาไปข้างนอกก็สามารถใส่รองเท้าแตะออกไปได้เลย อยากทำอะไรก็ทำ ถ้าเป็นที่จีนคนก็จะว่าดูไม่ดี คนเดินผ่านไปผ่านมาก็อาจจะคิดว่าคุณเป็นคนไม่เรียบร้อย แล้วก็ไม่ดูแลภาพลักษณ์ เม้นต่อไป ที่พัทยาก็มีน้องหมานอนอยู่บนชายหาดหรือว่าบนถนน ขนาดคนเรียกยังไม่ตอบสนองเลย ไม่ต้องคอยเอาใจมนุษย์ทำตัวสบายกันได้เต็มที่ แล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์เลยนะคะ ที่แอบถ่ายความชิลของน้องหมาน้องแมวเอาไว้ อะไรจะแปลกใจกันขนาดนั้น คนต่อไปก็บอกว่า ประเทศไทยไม่มีของปลอม ไม่มีสารปรุงแต่ง อาหารก็ปลอดภัย รักษาก็ฟรี มีที่ดินส่วนตัวไม่ต้องผ่อนบ้าน ทุกคนนับถือศาสนาพุทธ แล้วก็เป็นประเทศที่มีดัชนีความสุขสูงที่สุดในโลก คนต่อไปก็แอบถ่ายเจ้านกพิราบที่เอาแต่เดินว่า คนไทยเนี่ยแทบจะเลี้ยงนกพิราบเป็นไก่บ้านแล้ว ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้เห็นนกพิราบเกือบโดนรถชน คนต่อไปนะคะ ฉันแวะไปกินอาหารกลางวันที่ร้านอาหาร เจ้าของร้านเต้นอยู่ในร้านแบบชิลมาก ไม่สนใจลูกค้าเลยฮาเกิน เม้นต่อไป พวกเขาชิลกันจริงๆนะ ฉันเคยไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ถามเจ้าของร้านว่ามีแบบใหม่ไหม เจ้าของร้านบอกว่ามีเยอะแยะเลย แล้วก็บอกให้พวกเรารื้อดูเอาเอง แต่ก็ยังไม่ลืมเตือนนะว่าอย่าทำร้านเละนะ เม้นต่อไปก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุคคล หากคุณสามารถสงบสติอารมณ์แล้วก็วางโทรศัพท์ลงได้ มันก็เป็นความชิลอีกรูปแบบหนึ่งแหละ คนต่อไปนะคะ ความกดดันเรื่องที่อยู่อาศัยของพวกเขามีน้อยกว่าในประเทศจีนมาก ประกันสุขภาพก็ครอบคลุม คนไทยจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพียงแค่ 30 บาทเอง รัฐบาลก็จ่ายเงินค่าการศึกษาภาคบังคับตั้ง 12 ปี จ่ายแม้กระทั่งค่าเครื่องแบบนักเรียน เงินเดือนก็ออกตั้งเดือนละ2 ครั้ง เจ้านายก็ไม่กล้าต่อว่าหรือทำหน้าโหดใส่ หรือแม้กระทั่งแค่สัตว์เลี้ยงของคุณป่วย คุณก็ลางานได้เลย เม้นต่อไป ที่ไทยมีอาชีพเยอะมากที่ไม่อนุญาตให้คนต่างชาติทำได้ แม้แต่บริษัทต่างชาติก็ต้องจ้างคนไทยทำเท่านั้น คนไทยก็เลยมีเวลาชิลเพราะรัฐบาลจัดการให้หมดแล้ว เม้นต่อไปก็เล่าว่า ฉันไปนวดมา หมอนวดหายไป 2-3 นาที กลับมาพร้อมน้ำ1 ขวด แถมระหว่างนวดก็หยุดจิบน้ำไปอีก คนต่อไปนะคะ เพราะช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนในประเทศไทยมีมหาศาลมาก แม้แต่ทำงานหนักก็ข้ามชั้นไม่ได้ ดังนั้นก็เลยชิลเลยดีกว่า หากพวกเราคนจีนไปทำงานที่ประเทศไทย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะได้เงินเดือน 10,000 หรือ 20,000 หยวน หรือประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน ในทางกลับกัน คนไทยได้เงินเดือนกันแค่ 4,000 ถึง 5,000 หยวน หรือประมาณ 20,000 ถึง 25,000 บาทเท่านั้นเอง เม้นต่อไป รูปนี้ฉันถ่ายอยู่ตามท้องถนนในกรุงเทพ มีคนผูกเปลนอนอยู่ท้ายรถกระบะด้วย ชิลกันดีจัง คนต่อไปก็บอกว่า ถ้าฉันได้ไปอยู่ที่ประเทศไทย ฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่าฉันจะมีความสุขมากแค่ไหน คนต่อไปนะคะ ฉันชอบเที่ยวช่วงเย็น ไปชมพระอาทิตย์ตก สูดอากาศสดชื่น เดินเยี่ยมชมตลาดดอกไม้ เดินเล่นริมแม่น้ำ ของกินก็อร่อยทุกอย่างเลย ฉันไปมาเป็นร้อยครั้งแล้ว คนต่อไปก็บอกว่า เวลางานที่ไทยอะสั้นมาก ประมาณ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงครึ่งเอง หลังเลิกงานแล้วใครจะทำอะไรก็ทำ จะกลับบ้านพักผ่อน จะดูทีวี หรือจะช้อปปิ้งก็ได้ ส่วนวันหยุดอะไม่มีใครเขาอยากทำงานกันหรอก เพราะเตรียมตัวไปเที่ยวกันตั้งแต่เย็นวันศุกร์แล้ว เม้นต่อไป หัวใจหลักของการชิลแบบคนไทยก็คือการนอนได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาทำงานกันนานเกินไปก็เลยเหนื่อยล้า อีกคนก็มาตอบกลับว่า การที่บอกว่าคนไทยมีชั่วโมงการทำงานนานๆ เป็นเรื่องตลกที่สุดในโลกเลย เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์คนจีนเกี่ยวกับความชิลของคนไทย บางเมนต์ก็ไม่รู้ว่าเขาชมจริงๆ หรือว่าประชดกันแน่นะ แต่ในสายตาของคนจีนหลายๆ คน ความชิลของคนไทยไม่ใช่แค่เรื่องของวิถีชีวิต แต่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้พวกเขายิ้มได้ทุกครั้งที่นึกถึงประเทศไทย หลายๆ คนตกหลุมรักแค่เพียงเห็นคนไทยนั่งหน้าเซเว่น จิบกาแฟ คุยเล่น หรือยิ้มให้คนแปลกหน้า เป็นความชิลที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่มันก็เป็นความสุขเล็กๆ ที่ต่างชาติเห็นแล้วต้องอิจฉานะ แล้วทุกคนล่ะคะ วันนี้ชิลแบบไทยๆ กันแล้วหรือยัง คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ Topic หน้า สวัสดีจ้า